Criminals into their forces. The public eye and media outlets have recently turned their focus to a group of Havoc prisoners on the field in electronic cuffs.
ไม่ให้ได้ไหม
These were once thieves, murderers, and drug lords who have been placed into Havoc's army through so-called redemption contracts. Early opinions on the matter collectively agreed that war is not a stage for redemption,
Redemption contract ลด
and the prisoners are nothing more than fuel for the Havoc war machine.
ไม่ ได้แล้ว ตอน stream หูเทียหายไปมันทำไงอ่ะ ก็ไม่ได้ยินเสียงสิ ไม่ได้นะ เออ ทำงั้นไม่ได้นะ รถ spawn ว่ายังไม่เห็น แต่เดี๋ยวคง spawn
Neutralize the enemy and take over all sectors.
มันต้องได้ยินสองข้างไหมล่ะ แหม
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
รถ spawn นะวะ ยัง ห่วงแค่รถนี่แหละประเด็นอะถ้ารถ AA มาจะลำบาก มาแล้ว ฝากหน่อยนะเพื่อน ฝากด้วย ฝากด้วย เออ ฝากด้วย ฝากด้วย เทียไม่อยากไปยุ่ง
If you don't want a future governed by Havoc, finish them today.
โอ้สมน้ำหน้า <laughs> เออ เราบินไปทางนู้นก่อน เดี๋ยวเราโดนสติงเจอร์สอย ไปโว้ย ไปโว้ย เฮ้ย มีคนยิงเรา ไม่ให้ไม่ให้ห้ามยิงห้ามยิงห้ามยิง ห้ามยิงห้ามยิง เขตห้ามต่อต้านอากาศยาน เพราะว่าเทียอยากขับนานๆห้ามยิงเทียไม่ได้ไม่ได้ไปยิงคนอื่น
Allied troops engaging at Objective Bravo 1.
วู้ วู้ถ้าทีละนัดอะได้ถ้าทีละนัดได้แต่ถ้ามาแบบ3-4นัดแล้วก็ลาก่อนแน่นอน <laughs> เราบินแนวขวางงี้ดีกว่าลองดูไม่เคยบินเลย <laughs> คือมันแนวยิงมันจะได้เยอะขึ้นปะ มั้งนะ เฮ้ยทีมเราใช้ได้นะเนี่ย เทียได้บินส
Taking Objective Bravo 1.
บายๆเลย เพราะฉะนั้นถ้างั้นเรา
The truth behind Havoc's actions lie behind these walls. Bring them to light.
อย่าเข้าไปลึกอย่าเข้าไปลึกมันมีปืนต่อต้านอากาศยานอยู่ด้านหลัง มี AA กันอยู่
This is their last stand. Take the sector.
เดี๋ยวเทียร์ขอนี้ก่อน ช่วยทำลายรถช่วยทำลายรถ ช่วยทำลายรถ เออหน้าที่ที่ดีของเฮลิคอปเตอร์ <laughs> เอาจรวดไปยิงรถแล้วกันนะ แต่จริงๆเราควรยิงคนนะ โอ้ โอ้โดนแล้วโดนแล้ว เราโดน AA ยิง เราต้องไปลุย
Allied troops neutralizing objective Charlie 2.
เอ อยิงฉันเหรอยิงฉันเหรอ ฮะยิงฉันเหรอ <laughs> เฮ้ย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  ไหนวะไหนวะ โอ้ เอ้ยได้ขี่คอปเตอร์เรื่อยเปื่อยนี่สนุกจังเลย
One objective left. You're almost there.
ห้ามจุกห้ามจุก ชาร์จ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 กระสุนรอ หันมุมไม่ได้เดี๋ยวถอยก่อน มุมไม่ได้ ปึ๊บ มา
Our forces are well prepared. Push forward. One objective left.
โอ้โหมันจะ เอาสไนยิงเลยว่ะ
You're almost there.
ไอหมอนี่ เฮ้ยมันชั่วร้าย เออชั่วร้ายเหรอ โอ้ยรถเยอะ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  หนีก่อนหนีก่อน หามุมยิงก่อน
Our vehicle has been marked as a high threat target by the enemy. Stay alert.
Stay alert.
Objective Charlie 2 is ours.
ป้อม เราต้องทำลายรถให้ได้ เพราะว่าไปรถมันอยู่ไหน ว้า เฮ้ยเกือบฮ่าฮ่าฮ่า อีกคันหนึ่งอยู่ไหนวะ ฮ่าฮ่า โดนไปซิ
Objective Charlie 2 is under attack.
เราออกด้านข้างนี้เลยปึ๊บแล้วก็บินสวนเข้ามาแนวหลัง น่าจะพอได้มุมยิงเยอะอยู่ รถอีกคันหนึ่งมันหายไปไหนแล้วอ่ะเราไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ยเราโดนเลงนี่เราโดนเลง วู้ วู้
Strategic beacon deployed.
วู้ วู้ เออเดี๋ยวจัดการให้ตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้ ได้เลยได้เลย ห้าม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  ยิงให้พังยิงให้พังยิงให้พัง หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
All enemy forces neutralized. Nice work.
<laughs> โอ้ยดีจังเลยมีคนโฟกัสไม่เยอะไม่งั้นยากแน่นอน นะ